สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะไปชมเมืองโบราณเก่าของจังหวัดเชียงใหม่อยู่ไกลออกจากตัวเมืองพอสมควร ชื่อว่าเวียงท่ากาน ในเวียงท่ากานนี้จะมีวัดอยู่หลายวัด ซึ่งอยู่ในกลุ่มของเวียงท่ากานทั้งนั้น แต่วัดที่เราจะพาไปชมในวันนี้ ก็คือวัดป่าเป้า โบราณสถานวัดป่าเป้าเนี่ยตั้งอยู่ในเขตการปกครองหมู่ที่ 5 บ้านท่ากาน ตำบลบ้านกลาง อำเภอสันป่าตอง จังหวัดเชียงใหม่ อยู่ในที่ดินของวัดร้าง เป็นโบราณสถานที่อยู่นอกคูเมือง อยู่ทางด้านทิศเหนือของตัวกำแพงเมืองเวียงท่ากาน ตรงข้ามกับวัดอุโบสถ วัดป่าเป้าเป็นชื่อที่ชาวบ้านปัจจุบันเรียกเนินโบราณสถานแห่งนี้ เนื่องจากเดิมบริเวณพื้นที่รอบโบราณสถาน มีต้นเป้าซึ่งเป็นต้นไม้ประจำท้องถิ่น ขึ้นอยู่เป็นจำนวนมาก สำหรับประวัติความเป็นมาของวัดป่าเป้าแห่งนี้ ยังไม่ปรากฏในเอกสารตำนานทางประวัติศาสตร์ใดๆ สิ่งก่อสร้างที่พบในบริเวณวัดประกอบไปด้วย โบราณสถานหมายเลขหนึ่ง ที่มีเจดีย์ตั้งอยู่บนฐานเขียงสูง มีวิหารตั้งอยู่ด้านทิศตะวันออก ส่วนกลางวิหารค่อนไปทางด้านท้าย ปรากฏฐานแปดเหลี่ยม โดยสันนิษฐานว่าอาจจะเป็นมณฑปฐานแปดเหลี่ยมที่ได้รับอิทธิพลจากสถาปัตยกรรมสมัยหริภุญชัย ซึ่งมีช่วงอายุอยู่ในสมัยช่วงปลายของพุทธศตวรรษที่ 19 ถึงพุทธศตวรรษที่ 20 พบการสร้างฐานวิหารเพิ่มเติมในสมัยหลัง ถัดไปเป็นส่วนของโบราณสถานซึ่งเราเรียกว่าเป็นหมายเลข 2 อันประกอบไปด้วยวิหารและเจดีย์ตั้งอยู่บนฐานเดียวกัน ตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกของโบราณสถานกลุ่มที่ 1 นอกจากนี้ด้านทิศใต้ของโบราณสถานหมายเลข 2 ยังพบทางเดินเชื่อมต่อกับโบราณสถานหมายเลข 1 จากการขุดค้นขุดแต่งโบราณวัตถุเป็นภาชนะดินเผาจากแหล่งเตาล้านนา เช่น เตาสันกำแพงจากจังหวัดเชียงใหม่ แหล่งเตาเวียงกาหลงจากจังหวัดเชียงราย และชิ้นส่วนเครื่องถ้วยจีน สมัยราชวงศ์หมิง เมื่อพิจารณาจากลักษณะโบราณสถานและโบราณวัตถุที่ขุดค้น สามารถกำหนดอายุโบราณสถานแห่งนี้ได้ว่าเป็นโบราณสถานหมายเลขหนึ่งนั้น น่าจะเริ่มสร้างราวปลายพุทธศตวรรษที่ 19 ถึง 20 ส่วนหมายเลข 2 นั้นน่าจะเริ่มสร้างราวปลายพุทธศตวรรษที่ 21 ถึง 22 ส่วนของกำแพงแก้ว กำแพงแก้วโบราณสถานหมายเลข1มีอยู่3ด้าน ด้านทิศเหนือยาว 24.90 เมตร ด้านทิศตะวันออกยาว 10.80 เมตร และสุดท้ายก็คือด้านทิศใต้ ยาวถึง 6 เมตร มีความกว้างโดยประมาณ 30-45 เซนติเมตร มีทางเข้าด้านทิศตะวันออก ส่วนกำแพงแก้วที่ล้อมรอบโบราณสถานหมายเลข2ถูกทำลายหมดสภาพไปแล้ว ภาพที่เห็นนี้คือแนวกำแพง แก้วด้านทิศเหนือ ส่วนภาพนี้ ก็จะเป็นแนวกำแพงแก้วด้านทิศตะวันออก โบราณสถานหมายเลข2ตั้งอยู่ห่างจากโบราณสถานหมายเลข1ไปทางทิศตะวันตกประมาณ10 เมตร ซึ่งประกอบไปด้วยวิหารและเจดีย์ ตั้งอยู่บนฐานเดียวกัน ผังเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ขนาด 6.7 คูณ 15.35 คูณ 0.55 เมตร หันหน้าไปทางทิศตะวันออก มีทางเดินเชื่อมกับโบราณสถานหมายเลข1ดังมีรายละเอียดดังนี้ ส่วนของวิหาร ประกอบไปด้วยฐานราก ซึ่งจากการขุดตรวจ จะมีการปรับพื้นและอัดดินก่อนการก่อสร้าง แนวฐาน เป็นฐานเขียงเรียบ สูง 55 เซนติเมตร ด้านหน้าเป็นชั้นลด1ครั้ง กว้างประมาณ 5.90 คูณ 3.40 เมตร เป็นระเบียง ด้านหน้าวิหาร ซึ่งถัดจากระเบียงก็จะเป็นโถงใหญ่วิหาร และท้ายวิหารซึ่งมีแท่นชุบชี ขนาด 1.35 คูณ 2.05 เมตร เป็นฐานเขียงเรียบ ไม่ทราบความสูง มีบันไดทางขึ้นถึง2ด้าน ด้านหน้า มีความกว้าง 2.0 คูณ 0.70 เมตร และด้านทิศใต้ท้ายวิหาร จะมีขนาด 85 เซนติเมตร คูณ 100 เซนติเมตร หลังคาเป็นเครื่องไม้ มุงกระเบื้องดินเผา หลังคาด้านหน้าซ้อนกัน2ชั้น ผนังนั้นสันนิษฐานว่าสร้างด้วยไม้ มีประตูทางเข้าอยู่ระหว่างชั้นลดหลั่นด้านหน้าและห้องโถงใหญ่ ส่วนพื้นวิหารและลานเจดีย์ ไม่พบอิฐปูพื้นวิหาร ส่วนลานเจดีย์ปูอิฐแบบจักสาน ตัวเจดีย์ ตั้งอยู่บนฐานเดียวกับวิหาร เป็นเจดีย์ขนาดเล็ก ผังรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส มีขนาด 3.15 คูณ 3.15 เมตร ซึ่งจะเหลือหลักฐานเฉพาะฐานหน้ากระดานคว่ำบุ เป็นยกเกตหนึ่งครั้งเราเรียกว่าฐานปัก เฉพาะชั้นล่างสุดเท่านั้น สันนิษฐานว่า เจดีย์เป็นฐานปักบัวคว่ำบัวหงาย มีลูกแก้วอกไก่คาดสองเส้น เหนือขึ้นไปเป็นเรือนธาตุสี่เหลี่ยมยกเกตหนึ่งครั้ง มาลัยเถาหรือบัวถลา องค์ระฆังบรรลัยป้องไฉน และปรียอดซึ่งเป็นลักษณะโดยทั่วไปของเจดีย์สมัยล้านนา ด้านทิศใต้ติดฐานเจดีย์ มีฐานบูชาฐานเขียงเรียบขนาด 50 คูณ 70 เซนติเมตรไม่ทราบความสูง ด้านทิศตะวันตกของโบราณสถาน มีทางเดินปูอิฐขึ้นสู่โบราณสถาน สันนิษฐานว่าสร้างขึ้นในสมัยหลังเนื่องจากมีระดับสูงกว่าระดับฐานอื่น ภาพนี้เป็นโบราณสถานหมายเลข2ด้านทิศตะวันออก ส่วนภาพนี้เป็นโบราณสถานหมายเลข2ด้านทิศเหนือ โบราณสถานหมายเลข2ด้านทิศใต้ โบราณสถานหมายเลข2ด้านทิศตะวันตก ส่วนภาพนี้ คือฐานชุกชีและเจดีย์ด้านทิศตะวันออก และฐานเจดีย์ด้านทิศเหนือ ตรงนี้คือส่วนที่เป็นฐานเจดีย์ด้านทิศใต้ นี่คือภาพของฐานเจดีย์ทั้งหมด ฐานเจดีย์และแนวทางเดินด้านทิศตะวันตก บันไดวิหารด้านหน้า ส่วนนี้ก็จะเป็นบันไดวิหารด้านหน้าอีกส่วนหนึ่ง ส่วนนี้จะเป็น บันไดวิหารด้านใต้ ภาพนี้คือส่วนที่เป็นฐานชุกชี และนี่จะเป็นแท่นบูชาด้านทิศใต้ของฐานเจดีย์ ฐานรองเสาวิหาร โบราณวัตถุ และการวิเคราะห์โบราณวัตถุ ที่พบจากการขุดแต่ง ในพื้นที่นี้เราพบโบราณวัตถุจากการขุดแต่งจำนวนไม่มาก ส่วนใหญ่เป็นภาชนะดินเผาและชิ้นส่วนภาชนะดินเผา นอกจากนี้ เรายังพบส่วนประกอบ สถาปัตยกรรม ชิ้นส่วนปูนปั้นและชิ้นส่วนพระพุทธรูป ซึ่งสามารถแยกออกเป็นประเภทต่างๆได้ดังนี้ ประเภทแรก ก็คือโบราณวัตถุที่เป็นส่วนประกอบทางสถาปัตยกรรม ได้แก่ อิฐธรรมดาและอิฐถากซึ่งมีขนาดต่างๆกันหลากหลายขนาด ส่วนที่เป็นกระเบื้องมุงหลังคา เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ปลายด้านหนึ่งงอ 90 องศา ใช้พาดกับไม้ระแนง เผาด้วยอุณหภูมิต่ำไม่เคลือบ เนื้อดินสีส้มเหลืองและเทา ตะปูจีน ทำจากเหล็กและสำริด เป็นทรงสี่เหลี่ยมปลายแหลมหัวงอ และทรงกลมปลายแหลมหัวบาน เหล็กเส้น ใช้สำหรับยึดโครงสร้างโบราณสถาน แผ่นทองจังโก เป็นแผ่นบางใช้สำหรับหุ้มเจดีย์ บางชิ้นก็มีการสลักลายและปิดทองคำเปลว นอกจากนี้ ยังพบปลอกจังโกหุ้มแกนฉัตร1ชิ้น เส้นตะกั่ว ใช้เป็นแกนประติมากรรมปูนปั้น ประติมากรรมปูนปั้น เป็นปูนปั้นรูปกลีบบัว สันนิษฐานว่าใช้สำหรับประดับองค์เจดีย์ ภาชนะดินเผา ใบที่หนึ่ง ภายในมีคราบปูนขาว สันนิษฐานว่าเป็นเต้าปูน เนื้อดินสีส้ม เส้นผ่าศูนย์กลาง มีขนาดถึง31เซน มีความสูงถึง30เซนทีเดียว ภาชนะดินเผาใบที่สอง เป็นไหมีพวย มีสภาพเกือบสมบูรณ์ ขึ้นรูปด้วยแป้นหมุน เนื้อดินค่อนข้างหยาบสีส้มและเทา มีขนาดใกล้เคียงกับภาชนะดินเผาใบที่หนึ่ง ภาชนะดินเผาใบที่3อยู่ทางด้านทิศใต้ของวิหารหมายเลข2เป็นหม้อดินสีเหลืองนวล เส้นผ่าศูนย์กลาง มีขนาดย่อมลงมาหน่อยก็คือประมาณ24เซนติเมตร มีความสูงราวๆ20เซนติเมตร ถัดมา ก็จะเป็นภาชนะดินเผาใบที่4ใบนี้ พบ ด้านทิศตะวันตกเฉียงใต้ของวิหารหมายเลข2เป็นหม้อเนื้อดินสีเหลือง มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง25เซนติเมตร สูง24เซนติเมตร ชิ้นส่วนภาชนะดินเผาเนื้อดินธรรมดา ชิ้นส่วนหม้อขนาดเล็ก ชิ้นส่วนไหเนื้อดินธรรมดา ชิ้นส่วนภาชนะดินเผาเนื้อดินธรรมดา ชิ้นส่วนพวยกา ชิ้นส่วนปากภาชนะประเภทคนโท ชิ้นส่วนครกดินเผา ส่วนภาชนะดินเผาแบบลำพูน จุดภาชนะแบบลำพูน ไหเคลือบเขียว แหล่งเตาสันกำแพง ถ้วยเคลือบเขียวเตาสันกำแพง ชิ้นส่วนภาชนะเคลือบเขียวเตาสันกำแพง ชิ้นส่วนภาชนะเคลือบน้ำตาลเตาสันกำแพง กระปุกขนาดเล็กเตาเวียงกาหลง ชามเขียนลายสีดำเตาเวียงกาหลง ชิ้นส่วนภาชนะดินเผาเตาเวียงกาหลง ชิ้นส่วนภาชนะดินเผาเวียงกาหลง ภาชนะดินเผาเตาลำปาง ชิ้นส่วนชามเคลือบน้ำตาลเตาลำปาง ชิ้นส่วนภาชนะดินเผาเคลือบน้ำตาลเตาลำปาง ชิ้นส่วนภาชนะเคลือบเขียวเตาลำปาง เครื่องถ้วยจีนเขียนลายสีน้ำเงินสมัยราชวงศ์หมิง เครื่องถ้วยจีนที่ก้นถ้วยจะมีตราสัญลักษณ์ เครื่องถ้วยจีนเขียนลายนก เครื่องถ้วยจีนเขียนลายปลา เครื่องถ้วยจีนเขียนลายสีน้ำเงินสมัยราชวงศ์หมิง ฝาตลับสี่เหลี่ยม เขียนลายสีน้ำเงิน เครื่องถ้วยลงยาสมัยราชวงศ์หมิง เครื่องถ้วยเคลือบเขียวสมัยราชวงศ์หมิง ในประเภทที่ 3 ของกลุ่มโบราณวัตถุ ก็จะเป็นโบราณวัตถุอื่นๆที่ มี ลักษณะแตกต่างกันไป ชิ้นส่วนกระเบื้องดินเผา ซึ่งมีตัวอักษรติดอยู่ด้วย ได้พบถึง2ชิ้น มีอักษร2ตัว เป็นลายนูนติดสันของกระเบื้อง เปลวรัศมีพระพุทธรูปสำริด เป็นเปลวรัศมี5ยอด ภายในกลวง ที่ฐานรองรับด้วยกลีบบัว มีความสูง 12 เซนติเมตร กว้าง 5.5 เซนติเมตร มีน้ำหนักถึง 256 กรัม คันช่องสำริด มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 11.5 เซนติเมตร มีรูตรงขอบ2รู กรรไกรเหล็ก มีขนาดความยาวถึง 25 เซนติเมตร ชิ้นส่วนกล้องยาสูบดินเผา ตกแต่งลวดลายดอกบัว และลายขูดขีดต่างๆ ชิ้นส่วนขาช้างดินเผาเคลือบเขียว ผลิตจากเตาพานอำเภอโป่งแดงจังหวัดเชียงราย มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 2.1 เซนติเมตร ยาวประมาณ 5 เซนติเมตร ผลิตภัณฑ์จากเตาพานมีอายุราวพุทธศตวรรษที่ 20 ถึง 21 ชิ้นส่วนดินเผาคล้ายจักร เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ 11 เซนติเมตร เจาะรูตรงกลาง ชิ้นส่วนเครื่องมือเหล็ก จากการขุดค้นพบอยู่2ชิ้นมีลักษณะเป็นทรงสามเหลี่ยม ตะคันดินเผา มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 8.2 ถึง 8.8 เซนติเมตร ขึ้นรูปด้วยแป้น เนื้อดินธรรมดาสีส้ม เหลืองนวลและเทา สากดินเผา มีสภาพสมบูรณ์ มีความยาวถึง 13 เซนติเมตร เส้นผ่าศูนย์กลางถึง 3.5 เซนติเมตร มีน้ำหนัก 150 กรัม เป็นสากหัวมนปลายแหลม